มันยังไม่ถึงท่อนนั้นเลย
ยา เมื่อแม่ แก่แพ้ท้องอยากกินดินสอพอง และส้มมะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัม มะปรางหัวปีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรี อยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนองอยากกินลังสาดเมืองอุตรดิตถ์เนื้อที่หวานและสนิทเรียกว่าลองกองอยากกินน้ำมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองหอบลูกมาดันแม่อยากจะกินมังคุดชมพู่ แม่อยากกินปู กลืนน้ำลายไม่ทันว่าทำทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ทั้งแกงปลาไหล ชูชีหมูหันอยากกินส้มสุก และกุนเชียงหันและอีกทั้งปลาสเลตันปลาดุกตัวโต เออ เอออยากกินขนุนที่หวานสนิทอยากกินน้ำมะขวินที่ปากน้ำโพอยากกินปลาช่อนที่ตัวโตโตและอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากและแม่แทบสำลัก น้ำลายไหลอยากกินส้มสุกละหมวดหมู่ลูกไม้ มาเฟืองมาไฟ มาปลิงมาปลางอยากกินองุ่นมันให้งุนงานน้ำพาสามพานนครชัยศรี ทั้งส้มบางมดนะเขาอรสหวานดีอย่าช้ารอดีและแม่อยากจะร้อง อยากกินข้าวหลามนครนปฐมแม่อยากกินส้มมะม่วงอกร่องที่ฉะเชิงเทราและอยากจะเอามาลองเพราะโลกแพ้ท้องมันทรมาน แม่นึกเบี้ยวปากอยากจะทานแบงค์แม่นึกเบี้ยวปากอยากจะทานแบงค์ให้ไม่เขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้านเจ้าภาพมีไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารโปรดจงเห็นใจ อย อยากกินนั้นน้ำมะขวิดอยากกินนั้นน้ำตะขบอยากกินยำกบอยากจะกินแกงไก่อยากกินหอยจุ๊บและอยากกินซุปหน่อไม้ อยากจะกินหอยจุ๊บและอยากกินซุปหน่อไม้ อยากจะกินแบงค์ใบใหญ่ๆจากพี่สัน จังเลย เรียนมาบรรจบบรรจบครบสามรอบ เวียนมาบรรจบบรรจบครบสามรอบตามระบอบแบบโบราณเออค้างค้างตามระบอบแบบโบราณเออเก็บสายสิญจน์แล้วเลิก
<laughs> หมอลำไยไม่มาแล้วเหรอ
ท่านใดที่นั่งทางซ้ายให้เก็บสายสิญจน์วนไปทางซ้าย ท่านไหนที่นั่งทางขวาเก็บสายสิญจน์วนไปทางขวาเสร็จแล้วให้แม่นำ เครื่อง ที่อยู่ในพิธีนี้เก็บไว้จนกว่าจะ ได้ถึงวันอังคารแล้วแม่เอาไปลอยน้ำ แล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนบรรพบุรุษได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ทีมงานคณะหมอทำขวัญนาคอิงฟ้าวราหะ ต้องขอลาไปก่อนมีอะไรผิดพลาดประการใดไปขอขมาไว้ณที่นี้ หากมีลูกหลานท่านใดใคร่จะบวช ขอให้นึกถึงหมอทำขวัญนาคอิงฟ้า หมอทำขวัญนาคน้อยๆคนนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ อ่ะปี่พาทย์บรรเลงส่งคุณแม่ เข้าบ้าน